ยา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  YaYaYa ยียียี่ คุณแม่ซักผ้า คุณยายสระผม ลูกอมโบตัน ยาสีฟันคอเกต สบู่วิเศษ วิเศษ วิเศษ ยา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  ยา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  YaYaYa ยียียี่ คุณแม่ซักผ้า คุณยายสระผม ลูกอมโบตัน ยาสีฟันคอเกต สบู่วิเศษ วิเศษ วิเศษ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พบกับพี่ยาในรายการ YaYaYa ค่ะ วันนี้นะคะพี่ยาไม่ได้มาคนเดียวค่ะ พี่ยามาพร้อมกับนักเรียนโรงเรียน อะไรนะ จากน้องๆโรงเรียนยุคลพัฒน์วัฒนาค่ะ น้องๆอยากทราบไหมคะว่าวันนี้ขบวนการกู้โลกของเรา จะพาไปดูวิธีรักโลกยังไงบ้าง อยากรู้ไหมคะ อะไรไม่ได้ยินเลยอะ ใครอยากรู้ยกมือขึ้น งั้นเราไปดูกันเลย ไปเลย เย้
ตอนทิ้งกันทำไม
เฮ้ยทำไมวันนี้อากาศมันร้อนจังเลย ไปหาน้ำแถวๆนี้กินดีกว่า เฮ้ยยังไม่หายร้อนเลย สงสัยต้องซื้ออีกแก้วซะแล้วสิ
ป้าคะป้าคะน้ำแอปเปิ้ลแก้วนึงค่ะ
ได้จ้า
ป้าคะ ไม่ต้องค่ะ หนูพกแก้วมาเอง ช่วยลดโลกร้อน
ไม่เห็นต้องพกแก้วมาเองเลย กินเสร็จก็ทิ้งไป ง่ายกว่าตั้งเยอะ ดูสิพื้นสกปรกหมดแล้ว ไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดบ้างเลย
ช่วยกันลดโลกร้อน หันมาพกแก้วแทนการใช้แก้วพลาสติกกันนะคะ
น้องๆดูการ์ตูนกันสนุกไหมคะ อะไรนะสนุกไหม น้องๆดูการ์ตูนสนุกแล้วน้องๆอย่าลืมนะคะ ว่าการดูการ์ตูนต้องมีข้อคิดด้วย น้องๆรู้ไหมคะว่าแก้วพลาสติกที่น้องๆใช้กันอยู่ทุกวันมีส่วนทำให้โลกร้อน และยังเป็นสาเหตุของน้ำท่วมด้วย วันนี้ค่ะพี่ยาย่านะคะ จะมีวิธีการช่วยลดโลกร้อนแบบง่ายๆ ด้วยการใช้แก้วพลาสติกเนี้ยค่ะทำของเล่นไว้เล่นกับเพื่อน ใครอยากทำบ้างคะ ไม่ได้ยินเลยใครอยากทำบ้างเอ่ย โอเค งั้นอยากทำแล้วไปทำกันเลยค่ะ ไปเลย หลังจากที่เราใช้แก้วเล่นกันเสร็จแล้วนะ อันนี้เขาเรียกว่าแก้วโทรศัพท์ หลังจากใช้แก้วเล่นเสร็จแล้ว เราเอาแก้วไปรวมไว้ในถุงขยะเพื่อเอาไปรีไซเคิลได้นะคะ น้องๆเข้าใจไหมว่าแก้วสามารถรีไซเคิลได้นะ เราเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยลดโลกร้อนได้
สอนผ่านเสียง
นั่น นั่น เอ๊ะ นั่นอะไร มีเอาไว้ใส่นม อ๋อ รู้แล้ว มันคือแก้วนั่นเอง GLASS Glass มันคือแก้วนั่นเอง LASS Glass มันคือแก้วนั่นเอง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ยาย่าและรายการ YaYaYa พร้อมกับน้องๆโรงเรียนยุพลพัฒน์วัฒนา ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ยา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  ยียียี คุณแม่ซักผ้า คุณยายสระผม